จับไปได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0โอ้โหเป็นทางด้านของแกงโฮครับเริ่มต้นเกมมายังอยู่ในช่วงครึ่งแรกแล้วออกนำไปแล้วครับผลตรงนี้1-0ที่บอกไว้ก่อนเกมครับยังไม่แน่ครับแกงโฮนั้นอยู่ ต่อครับจังหวะนี้ผ่านมาได้แล้วดีออกให้สิทธิชัยชัยสุวรรณบอลเข้าทางซ้ายมาลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จครับ1-1โอ้จังหวะนี้ไม่ต้องจับเลยครับทางด้านของหมายเลข17ของFRIENDS FC ครับแล้วก็ตีเสมอได้ครับ โอ้แล้วก็มาทำได้ครับก่อนที่จะจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เข้ากันอีกครั้ง แล้วไพฑูรย์วางลึกขึ้นมาโขกทิ้งออกมาก่อนมาที่สิทธิชัยเป็นไพฑูรย์ดักมาวิพากษ์แล้ว ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อจังหวะนี้ธนภัทรตีต่อแล้วไปยิงลูกนี้เรียบร้อยครับจบได้ ลูกแพ้ครับโอ้สำรองเพิ่งลงมาแล้วก็ทำประตูออกนำให้กับทางด้านของ นำแล้วครับ2-1โอ้นี่ครับเอาจนได้ครับจังหวะนี้ถือว่าผู้ตัดสินเนี่ยปล่อยเกมตรงกลางสนามให้เล่นต่อเนื่องนะ